เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ ที่ไหนเนี่ย โอ้ my god อืม อืม แปลกฮะ ลองหน่อยทีดีกว่า โอ้ อืม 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 อืมฉันต้องแข่งกับใครนะ โอ้ แกพร้อมหรือยัง เออ พร้อมแล้ว บอกเลยนะฉันเซียนปืนมากเลย นี่ไง อืม อืม
วันนี้เราสนุกกันมากทั้งได้นวดตัว และได้ถ่ายรูปด้วย ได้วาดหน้าเท่ๆด้วยล่ะ
นี่ ฮะ อ้าว ได้กระสุนปลอมเหรอ เสียดายจังนะ ไปหน่อย